อะ พี่สิบกี่ไหม
แล้วน้องคุมผ้าห่มไปยาวๆก็ได้
อะ พี่สิบกี่ไหม อะ พี่สิบกี่ไหมโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวไลน์ถามในกลุ่มเอา เกิดอะไรขึ้น ใครน่าจะแกล้งแหละ เกิดอะไรขึ้น
ฉันกลัวเหมือนกัน
อืม นึกว่าซอมบี้บุก
เฮ้ยในไลฟ์ยังถามเลยใครกรีดได้ยินด้วยเหรอคะ
เริ่มโอ้ยมันดังนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจเลยอะ
คิดนานด้วย
เกิดอะไรขึ้น
กำลังกรีดหมอเลยว่ะ หมอเต้ โอ้ยไม่มีนี่อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ ห้องไปดู
ไม่อะ
ดังนะจริงเหรอ
ไม่เขาเหงา
ใครกรีดดังมากจริงเหรอมีใครตอบยังกลัวนี่
ไม่มีอ่ะ แต่จับได้ว่าอาจจะเป็นเสียงพันหรือเปล่าลองถามพันโทรถาม เฮ้ยพันติด
ได้ยินอะไรอ่ะ ฮะ
โทรไม่ติด โทรไม่ติดต้องโทรหาใครลาติน ลาติน หลังคาชั้นสี่ตกฮะ
ฮะ
ฮะ
ตกยังไงอ่ะ
ฮะ
ที่หอเราไม่ขนาดนั้นหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้
เราออกไปดูหน่อยไหม
ใครบาดเจ็บไหม
เห็นไหม แต่ว่า
ทุกคน
มันไม่แข็งแรงขนาดนั้นเลย
เราไปก่อนนะ <laughs> เราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรา
อ๋อมันตกลงมาปะ
miss you คุณหมอ miss you ค่ะ
เออเออเพราะว่า
แต่ว่าเออทุกคนมีเรื่องด่วน
ไม่หอเราน้ำมันซึมอยู่แล้วอะแบบว่า
โอ้ไม่แล้วก็ปิดแล้วก่อนก็ได้
น้ำมันหยดบ่อยเอ้ยแล้วเรานอนเราจะปลอดภัยใช่ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายตามมา ซึ่งวันนี้ก็มีผลกระทบให้ได้เห็นแล้วในบางจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ผลจากพายุฤดูร้อนเที่ยวนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีของหลังคาบ้านที่ถูกลมพัดปลิวเสียหายไปครับ